สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตามล่าหา Vamdemon นะครับ ตั้งใจจะทำไฮเปอร์ max P100นะครับนะครับรอบนี้เป็น ID 2 ID 2เนี่ยผมมีทีม P100อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นทีม P100ที่ค่อนข้างจะง่อยนิดนึงนะ เนื่องจากว่าในอดีตครับเราไม่มีวัตถุดิบสักเท่าไหร่เล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีทีม P100นะครับ นี่ตัวเก่าๆเลยครับ เป็นทีม P100แบบ ใช้คำว่าทีม P100คนจน สมัยนั้นนะก็จะเป็นตัวเวล140 P100ทั้งนั้นเลยครับนี่นะริวล่างมานะครับเวก้านะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเก็บแบบนั้นเลยนะครับ คือทีม P100เนี่ยที่เป็น hyper max เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะทำแค่ ID หลักเท่านั้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันอันนี้คือถือว่ามาเชิดหน้าชูตานะ คือทำ P100เพราะว่ากบมันล้นนะครับกบมันเหลือนะ เพราะว่าเกลือมานานมากครับ ได้ทำไทจินะแล้วก็ มีนาครบรอบ10 ปีนะก็ทำซากุระมิกุตอนนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะทำอีกสัก 3 ตัวนะครับ นี่ซึ่ง P100เก่าๆทั้งนั้นเลยนะP100ปัจจุบันเนี่ยทำได้ไม่ยากนะ ไปหาดูใน playlist นะไม่ยากเลยนะก็ลงทุนประมาณสัก2,000 3,000 ขนนกเนี่ยก็ได้ทีม P100แล้ว 1 ทีม ผมเคยจะเก็บไอ้บันเนี่ยก็ไม่ได้สักทีนึงนะนะเหมือนจะทำก็ทำไม่สำเร็จสักทีนึงนะครับเดี๋ยวรอบนี้มาดูกันนะครับ ว่าผมจะเก็บ Vamdemon ได้เยอะขนาดไหนนะหลักๆก็จะเป็น stage พิเศษซึ่ง rate drop ก็จะถือว่าเป็น rate ที่ดีนะ อันนี้ตัวเกมแจ้งมานะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ rate ต่ำนะแล้วก็ช่วงที่ rate สูงนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นด่านวิ่งนั่นเองนะครับ ตู้กาชานะ Ranger รอบนี้นะครับยามาโตะเห็นมีตำนานนำมาใช้กันบ้าง แต่ไทจินี่จะเห็นเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมนั่นเองหรือว่าเกมตั้งรับนะรีวิวไปแล้วนะครับว่าค่อนข้างจะถึกจริงเถื่อนจริงครับเกียร์ก็ถือว่าดีนะครับใครอยากได้นะมีทุนอยู่ครับ แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับ เติมถูกนะครับมีแค่ iOS นะครับถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะ ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เองหมดเลยนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน100%ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยรวดเร็วต้องร้าน ACK เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%ใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับนะทั้ง Ranger Gear หรือว่าแพ็คนะเพราะว่ามีแพ็คเล็กนะในส่วนของตั๋ว reset ความสามารถ9ดาวมาด้วยนะใครต้องการเปลี่ยนก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันเบื้องต้นครับ Vamdemon คือรอบนี้มันมีความน่ารีวิวนะผมยัง ไม่ได้รีวิวเลยครับคือ Ranger ยืนค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันนะ นะครับส่วน skill นะครับก็ได้อยู่นะ damage หลัก damage พิษนะครับลดลบหลีกเฮ้ยเป็น damage 2 skill เลยนะก็ถือว่าน่านำมาใช้แบบสนุกสนานนะแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากมายครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเก็บไปได้สักเท่าไหร่แล้ว นี่ยังไม่ได้ปั้นเลยสุดสัปดาห์คือไม่ว่างพลาดเลยวันคูณเนี่ยต้องจับมาตีบวกนะผมยังไม่ได้ตีบวกเลยนะครับ โอ้โหเบื้องต้นนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมน่าจะได้สัก 20-30 ตัวแล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมทำไป buff ด่านวิ่งด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยคือเก็บได้ครบแน่นอนเดี๋ยวผมลองเล่นกันให้ดูคร่าวๆสักนิดนึงนะครับสัก2รอบนะเพราะว่า เรื่องของการ drop เนี่ย อันเนี้ยเอาจริงมันก็แล้วแต่จังหวะด้วยก็มีส่วนนะครับแต่ว่า rate drop เนี่ยมันก็จะเป็น rate drop ที่เพิ่มสูงขึ้นเหมือนกับเปิดตู้กาชานั่นแหละคือบางคนบอกว่าโอ้ยทำไมบอก rate drop เยอะทำไมยังไม่ได้นะครับ คือเหมือนตู้กาชา rate drop ถือว่าเพิ่มพิเศษเนี่ยมันก็ต้องมีคนเปิดได้บ้างหรือเปิดไม่ได้บ้างนะอันนี้ก็เหมือนกันนะคือจุติมันจะมีช่วงหนึ่งที่โอ้โห drop ไม่ได้เลย drop ยากมากคือเล่นวันหนึ่งอาจจะ drop แค่ตัว2ตัวนะครับก็มีการแจ้งเกมกันไปนะตั้งนานแล้วนะครับว่าปรับ rate drop หน่อยนะครับเขาก็ปรับ rate drop ให้สูงขึ้นนะฉะนั้นเนี่ยใน1วันเนี่ยมันอาจจะได้ ตั้งแต่3ถึง6ถึง8ตัวไปเลยอันนี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคนะ แล้วผมก็มีเหมือนกันบางวันนะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะเต็มที่ก็คืออาจจะวันละ 3-4 ตัวเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งสุดท้ายก็สามารถทำเป็น P100 ได้ นะครับถ้าเป็น ID ขโมยแฟนผมก็ไล่เก็บอยู่นะ ID ขโมยแฟนเนี่ยจะทำเป็นแบบคนจนเพราะว่าวัตถุดิบไม่ดีไม่มีนะครับแต่อันนี้ ID 2คือมันเล่นมานานแล้ววัตถุดิบแบบพอจะมีอยู่บ้างนะครับก็ นี่จะไล่เก็บ ไม่ drop <laughs> ไม่ drop เลยบอกว่า rate เพิ่มไม่ drop ให้ดูเลย อ่ะเล่นไป2รอบทดสอบนะยังไม่ได้ครับก็เดี๋ยวไปเก็บกันที่ด่านวิ่งนะครับด่านวิ่งคือเรียกได้ว่า ได้เยอะได้เยอะนะผมได้จากด่านวิ่งน่าจะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้วิ่งมาอยู่ที่2ล้านกว่าเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงเผื่อบางคนแบบว่าเฮ้ยจะลองวิ่งเอา top 100ดีไหมอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ คือด่านวิ่งจะไปจบวันศุกร์ใช่ไหมศุกร์ที่14เดี๋ยวก่อนนะ11 12 14อ่ะใช่จบศุกร์14นะครับตอน10โมงเช้านะครับแต่ผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าจะเริ่มเข้าสู่สนามวิ่งแบบเอาแค่ top 100เนี่ยให้รอดูสักวันพุธดีกว่าเอาวันพุธดึกๆก็ได้นะครับวิ่งก็น่าจะทันอยู่นะซึ่งคะแนนรอบนี้เนี่ย ดูยากอ่ะเพราะว่ารอบ collabo เนี่ยคะแนนมันจะสูงเพราะรอบ collabo ตัว buff คะแนนมันจะเยอะเพราะว่ามันมีตัวแจกฟรีใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเรื่องของเกียร์เนี่ยก็ให้ดูไปแล้วว่าพอตกรอบเกียร์อาวุธเนี่ย มันดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นโดนแน่นอนกันหรือบางคนเขาแบบว่าทุนหนาอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือวิ่งกันเป็นขาประจำอยู่แล้วครับ นี่ครับนะให้ดูนะเจ้าสัว บอสชัยนะครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นขาประจำอยู่แล้วครับแล้วก็ พวกผู้เล่นบน top ตำนานเนี่ยชิงเงโตะบันบันเนี้ยนะเขาก็วิ่งสะสมนะครับหรือเก็บเอาไว้ว่าแบบเอ้ยอาจจะไปใส่ ตัวไหนเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้แจ็คกี้นี่ก็วิ่งประจำอยู่เหมือนกันนะแจ็คกี้นี่เห็นมี2 ID นะครับเนี่ยพวกเนี้ยคือเขาก็จะแบบว่า เป็นขาประจำนี่แจ็คกี้ประมาณนี้เขาเป็นขาประจำเขาก็วิ่งกันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะเอาเกียร์ใหม่ top 30มันคือมันเป็นเกียร์ใหม่ด้วยไงคือบางคนก็จะแบบว่าเอาไปทดสอบเอาไปใช้เอาไปรีวิวทำคอนเทนต์อะไรก็ได้นะครับนี่อะไรอีกก็วิ่ง นะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะวิ่งนะอันแต่ส่วน top 100คิดว่าผมก็ว่าคะแนนมันน่าจะอยู่ประมาณ 40-60 นั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวต้องไปดูนะประมาณสักพุธพฤหัสเนี่ยก็จะเริ่มเห็นคะแนนที่ค่อนข้างจะจริงจังแล้วนะครับเดี๋ยวลองวิ่งไป ดูเชิงมันก่อนแล้วกันนะ สำหรับนี้เนี่ยคือผมก็ได้ตัว buff คะแนนค่อนข้างจะเยอะอยู่ก็เรียกได้ว่า มีโอกาสนะสมมติว่าผมจะวิ่งก็มีโอกาสแต่ว่า ดูเชิงก่อนขอดูเชิงก่อนด้วยตอนนี้ภารกิจมันจบเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยไม่วิ่งดีกว่าสาเหตุเพราะว่าผมจะต้องไปฟาร์มนะครับตัวจุติมาตีบวกไทจิให้แบบเป็น9ดาว max ซึ่งก็ทำเรียบร้อยแล้วสุดท้ายตอนนี้เนี่ยขนนกนะครับเหลืออยู่ประมาณ 84,000เดี๋ยวลองคำนวณกันคร่าวๆดูนะครับนะจะวิ่งต้องคำนวณนะคำนวณครับคำนวณค่าเฉลี่ยคือคำนวณค่าเฉลี่ยเนี่ยมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมานั่งดูแบบจริงจังว่าเฮ้ยทีมของเราที่เราจัดซึ่งคลิปก่อนแนะนำไปแล้วจัดทีมแบบไหนอะไรไงบ้างจริงๆเนี่ยแนะนำไปเยอะมากแล้วนะครับก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับคือเราก็จะดูว่า วิ่งเนี่ยเราจะไปติดที่เสาไหนมากที่สุดเราจะเอาเสาตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยขั้นต่ำสุดนะครับว่าแบบส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องวิ่งไปติดเสาตรงนี้อยู่แล้วแน่ๆนะครับเราก็จะคำนวณตรงนั้นนะเป็นขั้นต่ำแต่ว่าบางรอบผมบอกไปแล้วว่าบางรอบเนี่ยด่านวิ่งคือเหมือนแบบ มันจะวิ่งทะลุไปได้ค่อนข้างจะไกลนะครับมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยที่ดึงให้สูงขึ้นเราก็จะดึงค่าเฉลี่ยเอาจุดหนึ่งอย่างผมเนี่ย อันนี้คือถ้ามันไม่เข้าจังหวะเนี่ยมันจะช้ามากนะ นะถ้าไม่เข้าจังหวะจะช้ามากของผมเนี่ยผมก็จะตั้งจุดว่า จุดตรงนี้เป็นจุดที่ยังไงก็ไปถึงแน่ๆนะจุดนี้ไปถึงแน่ๆนะครับถ้าในกรณีที่แบบไม่ buff อะไรเลยนะก็จะประมาณ 6,800 6,800 แต่ว่า ถ้าช่วงไหนที่คือจริงๆมันต้องแบบเหมือนเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะนะเพราะว่ามันต้อง buff buff วิ่งนะครับรวมกันไปอัดป้อมอย่างรุนแรงนะครับวิ่งผ่านป้อมไปเจอศัตรูแล้วก็รวมกัน buff อีกทีนึงเพราะว่า Ranger จะต้องเจอหน้าศัตรูนะมันถึงจะ buff นะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะต้องไม่มีจังหวะติดขัดนี่เจอหน้าศัตรูต้องรวมกัน buff แล้วต้องอัดป้อมอย่างรุนแรงนี่เจอหน้าศัตรูรวมกัน buff นะครับ Ranger buff วิ่งจากค่อนข้างเยอะนิดนึง นี่นะครับแล้วก็ตัว damage ก็ต้องมีประมาณหนึ่งนะคือจะต้องไม่มี จังหวะที่มันขัดอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยขัดยิ่งถ้าเกิดมีได้ item นะ วิ่งด้วยก็จะยิ่งดีครับมันก็จะยิ่งวิ่งไปไวนะส่วน item ที่ใช้ป้องกัน stun เนี่ย ผมกด auto อันนี้ก็จะมีคนถามเข้ามาตลอดนะครับคือผมกด auto เนี่ยตามปกติเราจะไม่เฝ้าหน้าจอกันอยู่แล้วผมก็เลยจะไม่ซีเรียสซึ่งจริงเนี่ย item อมตะมันสามารถกัน stun ได้ก็จะช่วยนะแต่ว่าโดยปกติมันจะไม่มีใครเฝ้ามันก็ไม่เฝ้าหน้าจอกันอยู่แล้วอะนะเอาง่ายๆครับคือเรารู้กันอยู่แล้วอันนี้คือจังหวะเสียจังหวะแล้ว เสียจังหวะแล้วก็จะแบบว่า ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจังหวะที่กึกกักนิดนึง นี่ผมขุดโจมาเล่นครับเนื่องจากว่าชนะธาตุนะครับนะแล้วก็ damage ของมันเนี่ยก็ยังแรงพอที่จะเอาไปตีลูกน้องครับอันนี้ก็คือจะเป็นอีกป้อมหนึ่งที่ ถ้ามีจังหวะตะกึกตะกักเนี่ยมันก็จะไปติดที่ป้อมนี้ ก็จะเป็นจุดที่2ผมจะนำจุด1จุด2จุด3เนี่ยนำมาหาค่าเฉลี่ยนะครับตรงนี้ผมก็จะตีเฉลี่ยไปเป็นประมาณนี้ ก็คือประมาณตีไปสัก 8,000 แต่แล้วแต่ช่วงนะคือถ้าเกิดช่วงไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยวิ่งแล้วมันไปได้ไม่ไกลเนี่ยผมจะหยุดวิ่งนะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่าเหมือนแบบบอทง่ายๆตีง่ายๆไปได้ค่อนข้างไกลนะครับอันนี้ผมเชื่อนะเพราะว่าผม วิ่งมาตลอดอ่ะก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีบางช่วงนะที่แบบวิ่งแล้วแบบ เกณฑ์คะแนนมันค่อนข้างจะติดต่ำนิดนึงอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมลองคำนวณเล่นๆดูแล้วกันนะผมมีอยู่ 84,000 นะครับ84,000เล่นระดับยากสุดหาร20ก็คือจะได้ 4,200 อ่ะแบบนี้ผมตีค่าคะแนนเฉลี่ยไปเป็นรอบละ 8,000 นะครับผมจะได้คะแนนที่ 33.6 ล้านอ่ะซึ่งอันนี้ผมวิ่งไปแล้วประมาณสัก2ล้านกว่ามันก็จะไปจบประมาณ36ล้านอย่างเงี้ยผมก็ต้องคำนวณดูว่าเฮ้ย36ล้านเนี่ยมันจะวิ่งไหวไหมนะครับ รูบี้นะครับ ที่มีทุนที่พอจะมีเอาไปซื้อนะครับขนนกเนี่ยพอจะไหวไหมจะไปได้เท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูแล้วกันอย่างของผมเนี่ยผมคิดว่ารอบเนี้ย คะแนนไม่สูงก็จริงแต่ผมไม่สามารถทำคะแนนถึง40ล้านได้ยกเว้นว่าเราจะไปวิ่งในช่วงที่แบบเฮ้ยมันทำเกณฑ์คะแนนได้สูงกว่านี้สมมุติว่าผมทำเกณฑ์คะแนนได้สูงกว่านี้นะ 84,000 หาร 20 วิ่งได้ 4,200 4,200 รอบแต่อันนี้ยังไม่นับเป็นคูณ10นะจริงๆเอาไปคูณ10เลยเอาไปคูณ10เลยก็ได้เพราะว่าเราวิ่งเป็นคูณ10ใช่ไหมอันนี้เป็น 4,200 นะครับไปคูณ 9,000 สมมติเฉลี่ยคะแนนเฉลี่ยต่อรอบเป็น 9,000 ผมก็จะบูสต์ขึ้นมาเลยเป็นเกือบ38ล้านอันเนี้ยมันก็จะไปจบที่40ล้านได้เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมวิ่งได้เกณฑ์คะแนนประมาณเนี้ย อันนี้ผมจะทำคะแนนได้ทะลุ40ล้านเลยนะ สมมติ40ล้านเนี้ยเฮ้ยไม่แน่ละมีลุ้นอย่างเงี้ยผมก็จะไปลองดูก็ได้ นะเพราะว่า ID 2เนี่ยผม เก็บสะสมขนนกนะครับคือวิ่งรอบแรกได้ไปแล้วได้เกียร์ปืนฟองสบู่ถือว่าได้เกียร์เทพนะเพราะว่าถือว่าเป็นเกียร์ชิ้นเดียวในเกมนะตอนนี้ครับที่เราเลือก option อัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุหลบ skill ลดแร่ได้นะครับแล้วก็ทำคลิปทำ content นะแร่ Ranger เหลือ1เท่านั้นนะครับเหลือ1เลยนะ แต่ว่ามาใช้จริงจังก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแค่มาทำเป็นคอนเทนต์มากกว่านะครับ นะ Ranger ตัว buff วิ่งนะครับเกียร์เพิ่มวิ่งเป็น2จุดนะครับอย่างอันเนี้ยถ้าสมมติว่าผมต้องการจะวิ่งจริงจังนะผมก็ต้องปรับ Ranger บางตัว Ranger ตัวใน PVP เนี่ยผมจะใส่เป็นเกียร์ PVP อยู่อันนี้คือถ้าจะมาวิ่งผมก็ต้องปรับมาเป็นเกียร์วิ่ง2จุดนะเพื่อที่จะเพิ่มระยะการวิ่งให้ได้ไกลขึ้นอย่างนี้สมมุติว่าผมอ่านเกมว่าเฮ้ยถ้า40ล้านติด top 100โอ้แต่ว่าเสี่ยงมากๆนะเอาจริงๆนะเพราะว่าคะแนนมัน boost กันได้ไวครับคืออันเนี้ยเพิ่งวันที่10นะผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอ11 12 13เนี่ยมันน่าจะขึ้นไปแตะ30-40 ล้านได้ไม่ยากแล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเสี่ยงวิ่งครับด้วยขนนกที่มีตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าหลักๆผมวิ่งก็คือวิ่งเอา Vamdemon ก็พอนะแล้วเก็บสะสมไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยว ครบรอบ10 ปีครึ่งนะเดือนกันยาก็คงจะมี ด่านขนนกใหญ่ครับด่านขนนกใหญ่1ปีมา3ครั้งอย่างเงี้ยถือว่าวิ่งได้ไกลนะ แล้วก็จะได้คะแนนเฉลี่ยที่สูงขึ้นนะครับส่วนหนึ่งนะผมก็จะไปแลกตรงนี้ในกรณีที่เฮ้ยอยากจะลองจริงจังครับก็มาที่ห้องทดลองรับนี่ก็คือกระดานนี้นั่นเองครับ อย่างกระดานนี้มันอาจจะง่อยนิดนึงก็อาจจะไม่เล่นเราก็จะไปเลือกเล่นกระดานที่มันมีขนนกเยอะนิดนึงโอ้แต่ว่าอันนี้คือ กบเขียวมาเยอะไปหน่อยมาผิดช่วงไปหน่อยนะไอตอนที่อยากใช้นี่ก็ไม่มานะอย่างเงี้ยผมก็จะลงทุนนิดนึงเนื่องจากว่า ID เล่นมานานครับเพชรกิวก็มีค่อนข้างจะเยอะสมมุติว่าแบบเฮ้ยอยากจะเสี่ยงวิ่ง top 100นะครับ แต่ผมคิดว่า30 70คือโอกาสวิ่งน่าจะแค่30นะเดี๋ยวไปดูคะแนนกันอีกทีหนึ่งอันนี้คือเรียกได้ว่าวิ่งระหว่างทางไปก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เอา drop อาจจะเอา drop เอากบอะไรก็ตามเดี๋ยวดูนิดนึงนะว่าเป้าหมายของผมเนี่ยรางวัลคะแนนนะครับ อย่างเงี้ยสมมติว่าวิ่งถึง3ล้านก็ได้ Vamdemon เพิ่มมาครับ วิ่งไปก็จะวิ่งไปสัก10ล้านอย่างเงี้ยสมมตินะวิ่งไปเลยครับ10ล้านก็คือตันละเพื่อเอากบม่วงแล้วก็ได้ Vamdemon ได้กบได้ตั๋วกาชามาระหว่างทางครับแล้วก็ตอนจบจัดอันดับอย่างเงี้ยสมมติว่าผมวิ่งสัก10ล้านนะก็อาจจะติด top พันก็ได้คิดว่าน่าติด top พันก็ได้ Vamdemon มาอีกโอ้ Vamdemon ผมเนี่ยมีโอกาสแล้วที่จะทำเป็น hyper max P100นะฉะนั้นเนี่ยวางแผนอะไรกันให้ดีๆนะแต่ละ ID ไม่เหมือนกันครับอยากจะเก็บอะไรแบบไหนเนี่ยก็ดูตามความเหมาะสมว่าแบบเฮ้ย ID ตัวเองมันจะพอจะเป็นไปได้ไหมจะทำอะไรได้ไหมคือตอนนี้อย่างบางคนคืออย่างที่บอกว่า อาจจะมีขนนกอยู่ 3-4 หมื่นเงี้ยแล้วแบบตอนนี้อาจจะวิ่งไปแบบแตะ top 100แล้วแต่มันเพิ่งจะเป็นวันที่10เองมันยังเหลือเวลาเยอะนะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติแบบ ขนนกเหลือไม่เยอะมากอันนี้ก็ไม่น่าจะไหวแล้วแต่อย่างของผมเนี่ยคือเรียกได้ว่า ยังพอได้อยู่อ่ะแต่เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าโอกาสวิ่งมันเหลือลดน้อยลงมีความเสี่ยงสูงผมก็จะไม่วิ่งนะด้วยความที่ว่า ID นี้เราไม่ได้เติมนะครับแล้วก็ support Ruby ครับ200อาจจะเก็บกักเอาไว้ก่อนจริงๆอยากจะไปเปิดเกียร์อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับส่วนเกียร์ก็บอกไปแล้วนะครับว่าอยากได้โดนแน่นอนก็ไปรอเดือนหน้านะกรกฎาครับ summer มีโดนแน่นอนครับแล้วก็สิงหา collabo ครับ8ดาวก็โดนแน่นอนอยากเปิดเกียร์ก็ไปวางแผนกันเอานะครับส่วนของเดือนนี้นะ Ranger นะครับก็ดีนะครับดีไทจิยามาโตะก็เอามา combo เอามา buff วิ่งนะยามาติคือ ยามาโตะเดี๋ยวเอาไปรวมตัวรวมชื่อกันแล้วรวมชื่อกันแล้วนะยามาโตะข้อดีมันคือ buff วิ่งนะครับเราไปเล่น PVP เนี่ยกดดันศัตรูได้ดีตั้งรับกดดันศัตรูได้ดีนะครับ combo หยุด5นะดีนะครับแต่ว่าอื่นๆคือไม่ดีเลยนะครับ Ranger ค่อนข้างจะเปราะมากๆนะครับเกียร์จะต้องดีนิดนึงก็อย่างที่บอกยามาโตะมีข้อดีข้อเสียแต่ไทจินี่คือค่อนข้างเกินเบอร์มากๆแต่ว่าก็ควรจะต้องมีเกียร์ดีดีนิดนึงด้วยมันจะได้ไปเสริมของทาง damage แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ฟรีพื้นฐานทำคลิปให้ดูไปแล้วว่าโคตรถึกเกียร์ฟรีที่เราได้กันเนี่ยถึกมากๆนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เด่น damage ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเปิดกะหาเกียร์แล้วกันนะใครมีทุนอยู่นะครับอยากได้เกียร์นะก็แนะนำรับเติมเกมวันนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby ก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกระชากกดรับ Ruby นะไม่เกี่ยวกับ Ruby Android กดรับเองได้เลยครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครสนใจรีบไปเติมได้เลยครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง ACK เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะตามลิงก์ที่คอมเมนต์ครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ